สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับส่วนคลิปในวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูอีกหนึ่งวันครับในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆรอบรั้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับเพราะว่ามันไม่มีการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับผมช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยข่าวแรกมันเป็นข่าวที่ในฤดูกาลหน้านะครับพรีเมียร์ลีกเขาเตรียมที่จะเปลี่ยนฟอนต์หลังเบอร์เสื้อของทุกทีมนะครับในฤดูกาลหน้าโดยรูปแบบตัวอักษรเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับตัวอักษรเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเลขเบอร์มันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็อาร์มที่แขนเสื้อก็จะมีลักษณะเปลี่ยนไปครับผมแต่ว่าก็จะเริ่มกันในฤดูกาลหน้านะต่อมาเรามาอัปเดตหลังเกมการแข่งขันที่แมนยูเสมอเซาแธมป์ตันกันบ้างนะครับมันก็ผ่านมาสองวันแล้วผมเชื่อว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนก็ยังมีข้อสงสัยหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบแดงของคาเซมิโร่จุดโทษหรือว่าจังหวะที่อเลฮานโดร การ์นาโชโดนสไลด์จนบาดเจ็บนะครับเราไปเริ่มที่การ์นาโชกันก่อนการ์นาโชเนี่ยล่าสุดนะครับข่าวก็บอกว่าเขาต้องพักถึงประมาณหกสัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับและการ์นาโชเขาได้ออกมาอัปเดตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับเขาได้บอกว่าโชคไม่ดีเลยที่ผมจะไม่ได้ช่วยทีมของผมที่เกมกำลังจะมาถึงในช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมผิดหวังอย่างมากที่พลาดการลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมและมันก็น่าภูมิใจสำหรับผมและครอบครัวเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลฟุตบอลมันย่อมเกิดขึ้นได้ในอาชีพของเราทุกคนถึงอย่างไรก็ตามผมจะมุ่งมั่นและก็มีสมาธิกับการฟื้นฟูร่างกายของผมพระเจ้าสอนให้ผมไม่ยอมแพ้และผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้มั่นใจว่าผมจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมและนี่ก็คืออัปเดตของอเลฮานโดร การ์นาโชที่เขาอัปเดตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาครับผมและล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าคายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับคนที่เสียบอเลฮานโดร การ์นาโชจนได้รับการบาดเจ็บเนี่ยเขาได้ออกมาขอโทษการ์นาโชแล้วนะแล้วการ์นาโชก็ได้ไปคอมเมนต์ตอบกลับหรือว่าตอบกับคายวอลเกอร์แล้วว่าไม่เป็นไรทุกอย่างมันเป็นเหตุผลเรื่องฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้นะครับผมเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายคนน่ะก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับคงจะติดใจกับผู้ตัดสินมากกว่านะครับในจังหวะหลายๆจังหวะในเกมกับเซาแธมป์ตันส่วนในกรณีของคาเซมิโร่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกแถลงการเรียบร้อยแล้วว่ายืนยันที่จะไม่อุทธรณ์โทษแบนสี่เกมของคาเซมิโร่นะครับโดยทางสโมสรเนี่ยเขาได้ระบุไว้ว่ามีโอกาสไม่มากที่จะเปลี่ยนผลการตัดสินนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาอ่ะถึงไม่เลือกที่จะอุทธรณ์ครับเพราะว่าจังหวะของคาเซมิโร่มันก็ก้ำกึ่งที่จะโดนหนักโดนใบแดงหนักแล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บแมนยูก็ดูแล้วว่ามันก็มีโอกาสน้อยที่จะอุทธรณ์สำเร็จก็เลยตัดสินใจที่จะไม่อุทธรณ์โทษแบนของคาเซมิโร่ในครั้งนี้นะครับส่วนทางคาเซมิโร่เขาก็ได้ให้ความเห็นในจังหวะนั้นด้วยครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินหรือแฟนบอลผมคิดว่าเขาก็มองเห็นนะว่าจังหวะที่ผมเล่นน่ะผมไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายคู่แข่งเลยผมพยายามแย่งบอลกลับมาผมเข้าบอลอย่างแข็งแกร่งเพราะนั่นคือตัวตนที่ผมเป็นและผมก็ชอบในความเข้มข้นที่ผมใส่ลงไปในเกม แต่มันไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายคู่ต่อสู้เลยผมไม่เคยพุ่งที่ปลายสตั๊ดนะไปที่ผู้เล่นคนอื่นเลยผมจะพุ่งไปที่บอลอย่างเดียวและเช่นเดียวกันถ้าใครสักคนที่ต้องการจะทำร้ายผู้เล่นคนใดอ่ะผมจะโกรธมากเพราะนั่นไม่ใช่ฟุตบอลในโลกของฟุตบอลอ่ะคุณทำฟาวล์ได้เพราะนั่นเป็นส่วนหนึ่งของเกมแต่ไม่ควรเลยที่จะแฝงไปด้วยความมุ่งร้ายต่อคู่ต่อสู้นั่นคือคุณค่าที่คุณแม่ของผมสอนมาและผมจะไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายผู้เล่นคนอื่นคนใดเลยเช่นเดียวกันผมไม่เคยต้องการที่จะพูดจาให้ร้ายใครผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำสิ่งผิดและก็แน่นอนในสนามอ่ะคุณอาจจะพยายามปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมนั่นเป็นเรื่องปกติมันย่อมเกิดขึ้นได้เพราะทุกคนต่างก็ต้องสู้เพื่อปกป้องตาสโมสรของตัวเองแต่คุณค่าที่คุณแม่ผมสอนผมไว้อะมันคือความพยายามอย่าไปทำร้ายใครผมคิดว่าผมจะต้องทำฟาวล์และรับใบเหลืองหรือใบแดงต่อไปเพราะนั่นคือฟุตบอลแต่ผมก็เชื่อในสิ่งที่คุณแม่ของผมสอนผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใครเลยนี่ก็คือคำชี้แจงจากคาเซมิโร่ที่บอกกับพวกเราครับต่อมาเราไปที่ข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับข่าวซื้อขายนักเตะเนี่ยเราไปที่ข่าวนักเตะย้ายออกกันก่อนนะล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะปล่อยยืมแอนโทนีอิลังกาในฤดูกาลหน้าครับผมเพื่อให้ไปเก็บประสบการณ์เพราะว่าฤดูกาลหน้าแมนยูอาจจะมีการเสริมนักเตะตัวรุกที่เป็น big name เข้ามาบ้างครับทำให้แอนโทนีอิลังกาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะลงสนามมากนักก็เลยต้องให้แอนโทนีอิลังกาพิจารณาที่จะย้ายไปเก็บประสบการณ์จากทีมอื่นแบบยืมตัวครับส่วนในรายของอารอนฟานบิซาก้าครับผมมีรายงานว่าล่าสุดเนี่ยเทนฮากอาจจะพิจารณาที่จะไม่เสริมตำแหน่งแบ็คขวานะครับอาจจะให้อารอนฟานบิซาก้าเนี่ยพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลหน้าต่อไปครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะช่วงนี้อารอนฟานบิซาก้าเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับต่อมาเราไปดูข่าวซื้อนักเตะของแมนยูบ้างข่าวซื้อนักเตะของแมนยูเนี่ยล่าสุดมันก็มีข่าวโยงกับแฮร์รี่เคนเยอะครับและอดีตนักเตะของเราอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้ถามแฮร์รี่เคนนะครับเขาได้ถามเชิงว่าถามไปก่อนแล้วก็ให้แฮร์รี่เคนมาตอบเขาทีหลังนะครับไม่รู้ว่าแฮร์รี่เคนเขาจะตอบหรือเปล่านะเฟอร์ดินานด์เขาก็ได้ถามว่าแฮร์รี่เคนบอกเราที่เถอะว่าคุณน่ะอยากอยู่สเปอร์ต่อเป็น One Club Man อยากจะมีรูปปั้นที่หน้าสนามอยากจะเป็นตำนานแบบนี้คุณโอเคเหรอแต่ตอนนี้มีโอกาสที่คุณน่ะจะต้องย้ายมาอยู่แมนยูแล้วก็มาประสบความสำเร็จที่แมนยูคุณต้องการแบบนี้หรือเปล่าคุณช่วยบอกผมทีว่าคุณต้องการแบบไหนก็จะประมาณนี้ครับที่ริโอเฟอร์ดินานด์พูดในรายการไฟยูเคของเขาครับผมเฟอร์ดินานด์ก็คงจะสื่อประมาณว่าถ้าอยู่สเปอร์ต่อเขาก็จะได้เป็นตำนานเขาจะมีรูปปั้นแต่เรื่องประสบความสำเร็จนะเราก็รู้กันอยู่ว่าสเปอร์ไม่ได้แชมป์ใหญ่มานานแล้วครับแต่ถ้าอยากได้แชมป์หรืออยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆอยากประสบความสำเร็จเนี่ยก็ย้ายมาแมนยูสิเฟอร์ดินานด์ก็จะพูดประมาณนี้ครับผมแต่ก็มีอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาได้ช็อต feel ใส่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาได้ระบุว่าแมนยูนะอาจจะไม่พิจารณาที่จะไล่ตามดีลของแฮร์รี่เคนนะครับแม้ว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยจะเหลือสัญญากับสเปอร์เพียงแค่ปีเดียวเพราะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยถือว่าเป็นแค่หนึ่งในสามตัวเลือกกองหน้าที่ตกเป็นข่าวกับแมนยูครับโดยที่แมนยูนะมีแผนที่จะไล่ซื้อทั้งวิกเตอร์โอซิมเฮงของนาโปลีแล้วก็ดูซานวลาโฮวิชของยูเวนตุสครับแล้วก็แฮร์รี่เคนเป็นคนที่สามก็คือแมนยูจะเลือกแค่หนึ่งในสามนี้แล้วก็ ถ้าให้ดูในอนาคตน่ะทางวิกเตอร์โอซิมเฮงกับดูซานวลาโฮวิชเนี่ยพอจะมีอนาคตที่จะใช้งานได้ยาวกว่าแฮร์รี่เคนครับผมและ อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็ได้เสริมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่เสียเวลามาต่อรองกับแดเนียลเลวีประธานสโมสรของสเปอร์ให้กินระยะเวลานานไปจนจบตลาดของซัมเมอร์แน่นอนเพราะว่าแมนยูน่ะต้องการกองหน้าตัวใหม่ที่ใช้งานได้ทันทีในนัดแรกของฤดูกาลครับผมตามประวัติของเลวี่ในอดีตแล้วเขาจะไม่ปล่อยนักเตะตัวหลักของทีมไปได้ง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นการหยุดแมนซิตี้ไม่ให้คว้าแฮร์รี่เคนไปร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วหรือว่าการขายแกเรตเบลให้เรอัลมาดริดเป็นสถิติโลกนะครับแปดสิบห้าล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบสาม และแดเนียลเลวี่ครับเคยทำให้แมนยูต้องจ่ายค่าตัวของดิเมทาเบอร์บาตอฟเป็นสถิติสโมสรด้วยครับคือ สามสิบจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันแปด ครับและ อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็เชื่อว่าเลวี่รู้ดีว่ายูไนเต็ดต้องการกองหน้าตัวเป้าระดับโลกไปใช้งานทันทีในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะต้องพยายามโก่งค่าตัวแฮร์รี่เคนให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามน่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะอาจจะไม่พร้อมจะจ่ายเงินมากขนาดนั้นนะครับเพื่อซื้อเคนเพราะว่าแฮร์รี่เคนน่ะฤดูกาลหน้าก็อายุ สามสิบ แล้วสัญญาเหลือแค่ปีเดียวและระยะเวลาเนี้ยสโมสรต้องการงบประมาณอย่างจำกัดนะครับตามกฎ Financial Fair Play นะครับฟังไม่ผิดครับเพราะว่าแมนยูน่ะมีโอกาสหมิ่นเหม่ที่จะผิดกฎ Financial Fair Play นะครับถ้าแมนยูมีโอกาสผิดกฎ Financial Fair Play นี่ถือว่าโอ้โหวิกฤตมากเพราะว่าเป็นที่รู้กันว่าแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรที่มีการเงินดีมากถ้าเสี่ยงที่จะผิดกฎ Financial Fair Play เนี่ยก็คือว่าเป็นวิกฤตของสโมสรแล้วนะครับและ อี เอส พี เอ็น เนี่ยก็กล่าวต่อไปอีกว่าจริงๆแล้วอ่ะเคนมีทางเลือกที่จะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยครับที่ยังไม่มีตัวแทนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หรือว่าจะเป็นเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาหรือเปแอสเชแต่ทีมเหล่านั้นน่ะอาจจะทนรออีกปีในสัญญาเคนนะครับก็คือประมาณว่าอาจจะรอให้เคนหมดสัญญาค่อยจะเซ็นฟรีนะครับแต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงอ่ะถ้าแฮร์รี่เคนย้ายไปค้าแข้งที่ต่างแดนนะเขาจะหมดสิทธิ์ทำสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลแซงอลันเชลเลอร์ที่สองร้อยหกสิบประตูครับเพราะว่าตอนนี้เคนทำไปแล้วสองร้อยสามประตูก็เคนก็อาจจะพิจารณาที่จะย้ายไปในทีมพรีเมียร์ลีกครับเขาก็คิดประมาณนี้เพราะว่าเคนเนี่ยหลักๆเลยเขาอาจจะต้องการทำสถิติทำลายสถิติเนี่ยประตูการยิงของอลันเชลเลอร์ครับและขณะเดียวกันทาง The Athletic ก็ได้เสริมมาสั้นๆครับว่าสเปอร์เองอ่ะก็ไม่อยากให้แฮร์รี่เคนย้ายออกครับแดเนียลเลวี่ก็พยายามจะต่อสัญญากับแฮร์รี่เคนให้ได้ครับแม้ว่าการเจรจาตอนนี้นะพวกเขาจะยังไม่คืบหน้าอะไรกับแฮร์รี่เคนเลยครับถ้าผมเป็นแฮร์รี่เคนผมก็คงคิดว่าผมต้องการประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าอยู่กับสเปอร์เนี่ยก็ช่วยสเปอร์อย่างมากการเสริมทีมของสเปอร์แต่ละครั้งเนี่ยมันก็เสริมมาเพื่อจะเอาแชมป์แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ประสบความสำเร็จครับก็จะประมาณนี้ข่าวของแฮร์รี่เคนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับและอีกเรื่องนึงก็คือช่วยกดไลค์ให้ด้วยครับผมกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่ให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนข่าวสั้นแมนยูในวันนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ครับและใครที่คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้ครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ